Body Design จากเหลี่ยมเนี่ยที่มีการเปลี่ยนเป็นบอดี้กลมๆครั้งแรกนั่นคือ iPhone หก นั่นเองนะครับ แล้วก็เปลี่ยนกลับมาเป็นบอดี้สี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ ตอน iPhone สิบสอง นะ สวัสดีครับ พบกับ idea Tomorrow Official นะครับ ยังจำมือถือรุ่นนี้กันได้ไหมครับ นั่นก็คือ iPhone สี่ เอส นั่นเองนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ เรามาพูดถึง iPhone สี่ เอส มาดู iPhone รุ่นนี้กันให้หายคิดถึงนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับจะ วี เอส กับ iPhone สิบสี่ Pro กันด้วย มือถือรุ่นนี้ณปัจจุบันนะครับ เวลาก็ผ่านมาประมาณ สิบเอ็ด ปีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ iPhone สิบสี่ Pro กันดีกว่านะครับ ขนาดของน้ำหนัก iPhone สิบสี่ Pro นะครับ ใกล้เคียงกับ iPhone สี่ เอส เลยครับ น้ำหนักเขาอยู่ที่ สองร้อยหก กรัมนะครับ แล้วก็ iPhone สี่ เอส เนี่ย น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ กรัมนะครับ ถึงแม้ขนาดจะใกล้เคียงกัน แต่ว่า Body Size เนี่ย น้ำหนักไม่เท่ากันเลยนะครับ ตอนนั้นนะครับ รูหูฟัง สามจุดห้า ยังอยู่นะครับ แต่ณวันนี้ครับ iPhone สิบสี่ Pro ไม่มีหูฟัง สามจุดห้า แล้วนะครับ แล้วก็ถาดการใส่ซิมก็ย้ายด้วย รวมถึงปุ่มเปิดปิดนะครับ ก็ย้ายเช่นกันนะครับ จากด้านบนนะครับ ก็ย้ายมาอยู่ด้านข้างแล้วนะครับ พอร์ตชาร์จนะครับ อันนี้เห็นชัดที่สุดนะครับ ก็เปลี่ยนแล้วครับ จากพอร์ต สิบหก pin เป็นพอร์ต Lightning นะครับ ความจุแบตนี้ห่างกันครึ่งหนึ่งเลยนะครับ สิบสี่ Pro สามพันสองร้อย แอมป์ แล้วก็ตัว สี่ เอส เนี่ยแค่ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ แอมป์นะครับ แล้วก็การเปิดตัวของ iPhone สอง รุ่นนี้นะครับ ก็ห่างกัน สิบเอ็ด ปีนะครับ โดยที่ iPhone สิบเอ็ด Pro นะครับ เปิดตัวมาปี สองพันยี่สิบสอง แล้วก็ iPhone สี่ เอส เนี่ยเปิดตัวมาในปี สองพันสิบเอ็ด นั่นเองนะครับ ตัวนี้เปิดตัวมาพร้อมกับ iOS ห้า นะครับ สำหรับการทำงานของ iPhone สี่ เอส ณ ปัจจุบันนะครับ สำหรับการโหลดแอปเนี่ย ถ้าใช้ Apple ไอ ดี ใหม่เนี่ย ก็ยังไม่สามารถโหลดได้นะครับ แต่ถ้าหากว่าเป็น Apple ไอ ดี ที่เราใช้มามากกว่า สาม ปีแล้วนะครับ ก็ยังพอที่จะโหลดแอปได้แบบนี้แหละครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ทุกแอป ส่วนแอปหลักๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook นะครับ ตอนนี้โหลดมาไม่ได้แล้ว รวมถึง ไลน์ นะครับ จะใช้เป็นแอปหลักเครื่องหลักอย่างเงี้ยก็คงไม่ไหวแล้วละครับ ถ้าหากว่าเอามาไว้ใช้รับสายโทรเข้าโทรออกอะไรอย่างเงี้ย ก็ยังพอใช้ได้ครับ หรือว่าจะเป็นพวกฟังก์ชันนำทางหรือว่าเครื่องคิดเลข อันนี้ยังพอกดได้ครับ ถ้าทุกคนยังจำกันได้นะครับ Body Design จากเหลี่ยมเนี่ยที่มีการเปลี่ยนเป็นบอดี้กลมๆครั้งแรกนั่นคือ iPhone หก นั่นเองนะครับ แล้วก็เปลี่ยนกลับมาเป็นบอดี้สี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ ตอน iPhone สิบสอง นะครับ และนั่นแหละครับเป็นความพยายามให้เราเห็นว่า iPhone อยากกลับไปใช้ Body Design รูปแบบเดิมที่มีรูปทรงคลาสสิกนะครับ iPhone สิบสี่ Pro นะครับ เปิดตัวมาในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ พร้อมกับ iOS สิบหก นั่นเองนะครับ แล้วก็ราคาเริ่มต้นที่ สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท ตอนนั้น iPhone สี่ เอส นะครับ ถ้าจำไม่ผิดราคาจะอยู่ที่ สองหมื่น ห้าพันเก้าร้อย บาทมาพร้อมกับความจุ สิบหก จิกนะครับ แต่ว่า iPhone สิบสี่ Pro นะปัจจุบันเนี่ยความจุเริ่มต้น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกแล้วนะครับ เมื่อก่อนนี้ iPhone ความจุเล็กๆ แค่ สิบหก จิกก็ถือว่าพอใช้นะครับ แต่ถ้าณปัจจุบันเนี่ยแค่แอปเดียว Facebook ก็เต็มแล้วนะครับ ถ้าเราจะพูดถึง iPhone สี่ เอส นะครับกับ iPhone รุ่นปัจจุบันนี้ถือว่าต่างกันเยอะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความจุราคาบอดี้ดีไซน์กล้องหน้ากล้องหลังทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดแล้วนะครับ ยังไงก็แล้วแต่นะครับ iPhone หนึ่ง รุ่นนะครับก็ยังมีอายุการใช้งานเฉลี่ยอยู่ที่ สี่ถึงห้า ปีอยู่ดีนะครับ ถ้าพ้นจากนี้นะครับก็อัปเดต iOS ไม่ได้แอปพลิเคชันไม่รองรับนะครับ นั่นก็เป็นสาเหตุที่เราจะต้องเปลี่ยน iPhone รุ่นใหม่ทุกๆ สี่ หรือว่า ห้า ปีนะครับ แต่ถ้าหากว่าใครใช้งานไม่เยอะดูแค่ YouTube ตอบ ไลน์ ตอบแชทอะไรต่างๆนะครับ ก็ยังพอถูไถใช้กันไปได้นะครับ แต่ถ้าหากว่าจะใช้งานจริงๆ ก็ยังไม่แนะนำนะครับให้ถือ iPhone รุ่นเดิมๆ มากกว่า สี่ ปีนั่นเองนะครับ ก็แนะนำให้เปลี่ยนเป็น iPhone รุ่นใหม่จะดีกว่านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ดูกันให้หายคิดถึงนะครับ ใครมีความคิดเห็นยังไงนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันบ้างนะครับ ใครใช้อยู่นะครับ ยังใช้ได้ดีหรือเปล่า หรือว่าใครเก็บสะสมนะครับ ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับผมด้วย แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราเจอกันใหม่คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ